การติดตั้ง Windows Server 2003 ผมใส่แผ่น CD-ROM นะครับ แล้วก็กำหนด BIOS ให้บูตจากแผ่น เราสามารถที่จะเพิ่มนะครับพวก SCSI Controller หรือ RAID Drivers ได้โดยในขั้นตอนนี้กด F6 หรือคุณต้องการที่จะ Recover ให้กด F2 ในขั้นตอนที่เห็น หรือเขาเรียกว่าขั้นตอนของ ASR แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้กำหนดใดๆทั้งสิ้นนะฮะ เราก็จะเข้าไปในขั้นตอนการติดตั้ง จะเห็นว่าก็จะมีการโหลดพวก Windows Executive แล้วก็พวก Kernel นะครับ แล้วเดี๋ยวถัดไปเราก็จะมีการโหลดพวก Device Driver ต่างๆ เมื่อมาถึงขั้นตอน Welcome to Setup นะครับ คุณสามารถกด R เพื่อ Repair หรือ Call Enter เพื่อจะติดตั้งต่อ ผมเลือก Call Enter นะครับ รอสักครู่จะปรากฏ Windows License Agreement เราสามารถกด Page Down เพื่ออ่านนะครับ แล้วก็กด F8 ถ้าเกิดคุณตอบรับ ทันทีกดตอบรับนะครับ ขั้นตอนถัดไปคือการบริหาร partition คุณสามารถเขียน partition ได้โดยการกด C นะครับ ระบุขนาดของ partition ที่ต้องการ ผมกำหนดไว้3 กิกนะครับ ซึ่งเนื้อที่ในการติดตั้ง Windows Server 2003 ก็คือ2 กิกขึ้นไป Enter ครับ จะเห็นว่าเราได้ partition มา1 partition นะครับ เราต้องการติดตั้งต่อเราก็เคาะ Enter ฮะ เราสามารถเลือก format ได้ทั้ง FAT และ NTFS ผมขอเลือกเป็น FAT Enter เราต้องการติดตั้งต่อนะครับ Enter ครับ ในการติดตั้งเป็น FAT นี้คุณสามารถจะ convert ในตอนหลังได้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็เป็นขั้นตอนของการ format หลังจากที่ format เสร็จก็จะมีการเช็คขนาดของ disk นะครับ ตรวจสอบว่ามีเนื้อที่พอเพียงสำหรับการติดตั้ง Windows Server 2003 หรือไม่ เมื่อเช็คเสร็จเรียบร้อยก็จะสร้าง subfolder default subfolder ที่ติดตั้งคือ sub Windows นะฮะ แล้ว create list ของไฟล์ในการติดตั้งต่างๆ แล้วก็เข้าไปสู่ขั้นตอนการ copy ครับโอเคนะครับ ก็เมื่อ copy เสร็จก็เดี๋ยวเขาจะเข้าไปสู่ในขั้นตอนของการสร้างพวก information file แล้วก็มีการจัดเก็บแล้วก็อัปเดตพวกอะไรครับ startup environment ต่างๆ ซึ่งเมื่อเสร็จเรียบร้อยก็ restart เพื่อเข้าไปสู่ graphic mode ครับ ผมคอย enter เราบูตเข้าไปสู่ graphic mode นะฮะ ซึ่งเมื่อเข้าไปสู่ graphic mode ก็ขั้นตอนถัดไปคือ installing Windows นะครับ จะเห็นว่าในที่นี้ก็จะมีการแนะนำเกี่ยวกับ Windows Server 2003 ซึ่งมีข้อดี 10 ประการด้วยกัน เราจะค่อยๆบรรยายไประหว่างที่ติดตั้งนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวของอะไรครับ ความสามารถที่เพิ่มขึ้นใน Network Application และก็ Web Server ถัดไปคือ Greater Productivity นะครับ เราสามารถที่จะ deploy จัดการและใช้งานได้อย่างง่ายดายนะครับ รวมถึงตัวการจัดการนั้นมีประสบการณ์จาก Windows 2000 ทำให้มีความยืดหยุ่นในการดีไซน์การ deploy นะฮะ ในส่วนของ end user ก็จะได้ข้อดีในเรื่องของการใช้ Shadow Copy คือเมื่อเขาลบไฟล์พลาดไปเขาสามารถ recover ไฟล์ของเขาเองกลับคืนมาได้ สรุปโดยรวมก็คือการทั้งส่วนของ user และ admin จะได้ทั้งอะไรครับ ความสามารถของตัว Product ได้เพิ่มขึ้น และใช้เวลาในการศึกษาและการจัดการนั้นได้น้อยลง นอกจากนี้นะครับในเรื่องของโครงสร้างยังเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้นะครับ เพราะว่า Windows 2003 นั้นได้ถูก proof เพิ่มขึ้นจากอะไรครับ Windows 2000 Server แล้วก็ในเรื่องของ Performance Reliability การจัดการนั้น เป็นเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่าน่าเชื่อถือทีเดียว Microsoft บอกว่าเป็น Product ที่ Operating System ที่ดีที่สุดในขณะนี้ของ Microsoft นั่นเอง ความสามารถถัดไปนะครับก็คือการเพิ่มในเรื่องของความปลอดภัย ในตระกูลของ Windows Server 2003 นั้นได้เพิ่มความปลอดภัย ซึ่งเพิ่มในให้กับพวกอะไรครับ Internet Information Server Service มีการ restrict มีการควบคุมนะครับ แล้วก็มีการค่า default ต่างๆ นี่จะไม่ได้อนุญาตฟุ่มเฟือยแล้วนะฮะ แล้วก็มีการใช้ร่วมกับการ Authenticate กับระบบ อย่างเช่น Smart Card มีเทคโนโลยีของการอะไรครับ ของการป้องกันระบบของ Infrastructure ต่างๆ อย่างเช่น IPsec ถัดไปก็คือเรื่องของความสามารถของแอปพลิเคชันที่เพิ่มขึ้น เนื่องจากว่าอะไรครับ มันได้ถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นมันมีการเพิ่มในชุดของเครื่องมือที่เรียกว่า administrative tools ให้ใช้งานได้ง่ายขึ้น มีความสามารถของเทคโนโลยีที่รองรับได้สูงขึ้น รวมถึงการเพิ่มศักยภาพของแอปพลิเคชันให้ทำงานได้อย่างต่อเนื่อง แล้วเมื่อมีปัญหาก็มีวิธีการแก้ไขได้อย่างง่ายดายนั่นเอง ความสามารถด้านเว็บนะครับ ในตัวของ Windows Server 2003 ถูกออกแบบมารองรับเว็บตั้งแต่ตอนพัฒนาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนื่องด้วยความสามารถนี้ทำให้แอปพลิเคชันต่างๆ ถูกสร้างได้อย่างง่ายดาย แล้วก็รองรับคอนเซปต์ของพวก XML Web Service Application ทำให้มีประสิทธิภาพ Reliability และ Security นะครับ ทั้งในการใช้ภายในองค์กร รวมถึงการใช้นอกองค์กรด้วยนั่นเอง ในด้าน Business นะครับ มีความยืดหยุ่นรองรับ Business ตั้งแต่ขนาดเล็กถึงขนาดใหญ่นะครับ ก็คือ Windows 2000 Server 2003 เนี่ยนะครับ รวมความสามารถของมิติต่างๆ ในเทคโนโลยีรองรับธุรกิจตามที่เราต้องการในปัจจุบันนะฮะ โดยในลักษณะของการพัฒนานั้นก็ค่อนข้างจะสอดคล้องกับ cost ก็คือต้นทุนในการใช้งาน ถ้าเกิดคุณใช้น้อยคุณก็จ่ายน้อย ใช้มากก็จะมีอะไรครับ scalability ที่รองรับใน environment ที่ใหญ่ขึ้นนั่นเอง ในระหว่างนี้นะครับ เราก็จะพบว่าตอนนี้มีการตรวจสอบและ installing device นะครับ อุปกรณ์ลงไปในเครื่อง ซึ่งก็ใช้เวลาพอสมควรทีเดียว ถัดไปนะครับก็เรื่องของ ทำให้การพัฒนานั้น ในการ develop application นั้นง่ายขึ้น เนื่องจากว่า Microsoft ได้ออกคอนเซปต์ของ .NET Framework ผู้พัฒนามีความถนัดในแต่ละภาษาของแอปพลิเคชัน ก็สามารถเขียนแล้วก็มาจับใช้งานร่วมกันได้ ซึ่งทำให้อะไรครับ การพัฒนา Resource ต่างๆ นั้น ใช้เวลาหรือใช้อะไรครับ ความ ศึกษาน้อยลงก็คือใครถนัดอย่างไรก็อะไรครับ ใช้แอปพลิเคชันนั้น ทำงานบนแอปพลิเคชันหรือบนเซิร์ฟเวอร์ของเรานั่นเอง ประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนะครับ ก็อย่างที่เราทราบโดยรวมแล้ว เนื่องจากว่า Windows Server 2003 ได้ถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นในประสิทธิภาพอย่างเช่นในเรื่องของ Network รองรับได้มากขึ้นแอปพลิเคชันและเว็บก็ทำงาน Workload ได้สูงขึ้น ใน Windows Server Operating System ตัว 2003 นี้นะครับ Microsoft บอกว่าทางด้านที่พัฒนามานะครับ แล้วก็ได้จากการตอบรับจากลูกค้า บอกว่าเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ เยี่ยมที่สุดเท่าที่เคยพัฒนามานั่นเอง แล้วก็กลับมาใน ภาพรวมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ระหว่างนี้เราก็คงรอจนกระทั่งการติดตั้ง device สำเร็จก็จะเข้าไปสู่ขั้นตอนของการป้อนข้อมูลต่างๆ ในข้อมูลที่เราป้อนครั้งแรกก็คือ Regional and Language Option นะครับ เราคลิกที่ ปุ่ม Customize ถ้าเกิดเราต้องการที่จะติดตั้งภาษานะฮะ เราพบว่าเราสามารถที่จะกำหนด Regional Option ไม่ว่าจะเป็น Standard and Format เลือกเป็นรูปแบบที่ต้องการนะครับ เป็นภาษาที่ต้องการ รวมถึง Location เพื่อดึงข้อมูลต่างๆ ในด้านล่าง คราวนี้เราก็มาดูในส่วนของ Language กันบ้าง เราคลิกที่ Language เราสามารถเลือกนะครับ ในที่นี้ผมก็จะเลือกที่ Install File for Complex Script and Right to Left Language นะครับ ซึ่งในที่นี้ก็จะรวมภาษาไทยด้วย เนื้อที่ที่ใช้ก็คือ 10 เมก คุณต้องการติดตั้งคุณก็คลิกที่โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ เราต้องการที่จะกำหนด default language เราจะไปที่ advanced ใน advanced นะครับ เราก็จะพบว่าเราสามารถเลือกอะไรครับ language ที่ map กับภาษาที่เราใช้กับแอปพลิเคชัน ซึ่งผมก็จะเลือกเป็น ไทย แล้วก็ เลือกไทย Enter ครับ หลังจากนั้นผมก็คลิกที่โอเคครับ ในช่วงนี้เป็นการติดตั้งนะครับ ซึ่งเมื่อเราติดตั้งเสร็จปุ๊บ เราก็จะไปติดตั้งขั้นตอนถัดไปต่อครับ ถัดไปผมคลิกที่ปุ่ม next นะฮะ เราก็ใส่อะไรครับ ชื่อผู้ติดตั้งแล้วก็องค์กร แล้วก็คลิกที่ปุ่ม next ใส่ product key เสร็จเรียบร้อยคลิกที่ปุ่ม next ใส่นะครับ licensing mode ซึ่งเราสามารถเลือกเป็นแบบ per server หรือ per seat ได้ ในที่นี้ผมเลือกเป็น per server นะครับ ก็คือจะนับที่ server เมื่อมีคนใช้เกิน 10 คนอย่างนี้ ก็ห้ามใช้คนที่ 11 นั่นเองนะครับ ส่วน per device หรือ per user นี่นับตามอะไรครับ อุปกรณ์ที่เราใช้รับตามเครื่องนั่นเอง เสร็จเรียบร้อยเราคลิกที่ปุ่ม next ถัดไป ระบุชื่อ computer name นะฮะ ผมตั้งชื่อว่า ITC Demo 03 แล้วก็ใส่รหัสผ่าน คลิกที่ปุ่ม next ถัดไปนะครับ จะมีคำแนะนำเกี่ยวกับรหัสผ่านปรากฏขึ้นครับ ซึ่งคุณจะต้องมี password ที่เกินกว่า 6 ตัวอักษร ห้ามใช้ข้อความที่ประกอบด้วย administrator หรือ admin แล้วก็อะไรครับ password จะมี upper lower หมายเลข แล้วก็มีการใช้อะไรครับ sharp เครื่องหมายอักขระพิเศษ คุณต้องการที่ใช้ password นี้ต่อไปหรือไม่ ถ้าเกิดคุณบอกว่า no คุณก็ใส่ใหม่ แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่า yes ก็อะไรครับ ต่อไปนะฮะ ผมเลือก yes ผมเลือกนะครับ time zone ผมเลือกเป็นบวก7 Bangkok ฮานอยจาการ์ตา เสร็จเรียบร้อยก็คลิกที่ next ถัดไปครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการติดตั้งอุปกรณ์ network นะครับถ้าติดตั้ง network ไทยเราสามารถที่จะเลือกนะเลือกเป็นแบบ typical หรือแบบ custom ถ้าเกิดคุณเลือก custom จะกำหนดค่าต่างๆของเราเองนะฮะเราก็ custom แล้วเราที่ปุ่ม next ถัดไปครับ จะพบว่านะครับนี่คือประกอบซึ่งประกอบไปด้วยตัว client ตัว File Service นะฮะ File and Print นะฮะเรื่องของส่วนประกอบ Service Network Load Balancing แล้วก็เราก็จะมีโปรโตคอลซึ่งเราสนใจโปรโตคอลในที่นี้คือ Internet Protocol TCP/IP เราดับเบิลคลิกขึ้นมา สามารถที่จะกำหนดเป็นแบบ Automatic หรือแบบ Fix IP ซึ่งผมเลือก Fix IP เป็น 192.168 นะครับ .0.43 แล้วก็ Gateway เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็คลิกที่โอเคถัดไปครับ คลิกที่ปุ่ม next นะครับ ขั้นตอนถัดไปเราก็เข้าไปเลือก workgroup หรือ computer domain ซึ่งผมขอเป็นอะไรครับ workgroup ก่อน แล้วก็คลิกที่ปุ่ม next ถ้าเป็น computer domain คุณต้องมีเครื่องที่เป็น domain controller ด้วย ในช่วงนี้ก็การติดตั้ง component ของพวกเซิร์ฟเวอร์ต่างๆ Complete installation นะครับ หลังจากที่ Copy ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยก็สู่ขั้นตอนของการติดตั้งอะไรครับ Menu Item หลังจากติดตั้ง Start Menu ร้อยก็เข้าไปสู่การลงทะเบียน Component ต่างๆ เมื่อลง Component เสร็จเรียบร้อยลงทะเบียนนะครับ แล้วก็มาจัดเก็บค่าเซตแล้วก็ที่จัดเก็บเรา remove temporary ทั้ง restart เครื่องเพื่อที่เป็น Windows Server 2003 ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จัดเก็บแล้วก็ restart เครื่องครับ แล้วบูตมา Windows Server 2003 ร้อยครับ เราได้ Windows Server 2003 Enterprise Edition